ไม่เองลงมาเองลงมา
ไป ลงไปก่อนลงไปก่อนเดี๋ยวพี่ต้ายกใส่ให้อีก
เราฝั่งนู้น
ลงกันก่อนเลยสองคน
ลงไปก่อนเลย
เงียบขา
ไม่ลงไปนอนดินอนเลย
ลงไปนอนเลย
เราให้นอน
เออไม่ก็นั่นแหละนอนแล้วเอา
ก็ขามันกันละนอนในตัวก็
ขายืดอะยืดขา
เหยียดขานั่นแล้ว
ยืดขา
หันหน้าคนละข้าง
อ้าว
หันหน้าใส่กันดิ
นี่หันทางนี้ นอนลง
เออ น่าลาบตัวไปเลย
อ๋ออันนี้เย็นจริงอันนี้เย็นจริง
ลงไป <laughs> ไปจับไข่ไว้ทำไมวะ ฮะ ไปจับไข่ทำไมวะ
ไปพี่ชายนายเจล
เอาน้ำแข็ง เฮ้ยอย่าน้ำแข็งมันหกเลย
โอ้โหจับ
เสียดายน้ำแข็งนะ เออแหละ
เอา
โอ้
ตรงปั๊มด้วย
ย
นั่นแหละเออ
ตรงปั๊มด้วย
โอ้
ไปตรงไอ้ปั๊มด้วย
ย โอ้เรียบร้อยเนี่ยมึง
เออแหละ
ยืด
มาตรงนี้อีก
เฮ้ยทำไมน้ำแข็งเขาเย็นจังวะลองดิ
เขาใส่เกลือหรือเปล่าพี่
นั่นแหละ
โอ้มันน่าจะใช่นะ
หน้าหนาวสุดดอก
ยืดตรงๆดิแบงค์
เออ ตึงมันไปไหนวะ นั่งนิ่งนั่งนิ่งนั่งนิ่ง
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
อย่าให้เสียน้ำแข็งนะเออกูทิ้งไม่เห็นเย็นเลยวะ
ลงอีกรอบนึงได้ไหมครู
เอาให้นานนะไม่ขาเดี๋ยวขา
ฮะ นอนไปเองทำไมไม่นอนไปเลยวะ
ไม่ไหวไม่ไหว
มันก็หายชาแต่ว่าตัว
ฮะ เออ
อันเนี้ยขึ้นได้แต่ขาทนไม่นอน
ไอ้แป้งไปกุมไข่ทำไมวะ
มันจะทำให้อุณหภูมิเราดีขึ้น
ฮะ ฮะ
แต่ใครผมหายไปไหนเนี่ย
ตึงเดียวตึงเดียว โอ๊ยไม่ไหวแล้วลุกวะ
มันคุ้มนะเว้ยคุ้ม
ไป
กลัวพ่อเองนวดไม่คุ้มกูทิ้งว่านั่งต้องมานั่งดูเนี่ย
เอ้ยโอ
เฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้นดิ้
อ้าว
ไอ้แบงค์ขึ้นไปเกิน
เฮ้ยลงมาอีก
ขยับทำไม
เออขยับแล้วมันเย็นขยับแล้วมันเย็น
ก็เองบอกจะขึ้นอ่ะ
เอา
เร็ว
ผมไม่เมื่อย
เดี๋ยว
ไปล้างตัวกันแล้ว
ผมไม่เมื่อยไม่เลย
ไม่เมื่อยจะยิ่งดีไปตึงแล้ว
อ้าว ผมเมื่อยครับผมเมื่อยพวกกูเลย
ตื่นมา
เออเมื่อยก็ดีแล้ว
แต่ขาพี่อะกับพี่อ้ำมานานอยู่
เอ้ยแต่ตอนที่พวกเราแช่กับไอ้มาร์กอะสนุกนะไม่ค่อยเย็น
มาล้างตัวกันมาล้างตัวกันแล้ว เฮ้ยน้ำแข็งปลอมอ่ะนั่น
ตอนที่เราแช่กับมาร์กอะ
น้ำแข็งปลอมอันนี้น้ำแข็งกูทิ้งมันน้ำแข็งจริงเนี่ย
ของแท้เลยครู
เออ
ใครตึงปวดไหล่
สลับกันคนละ
ไม่เอาขาลงก่อนเอา
ของแค่นี้นะ
เดี๋ยวครูทิ้งจับเวลาอยู่
อ่ะ ยืดเท้านี่ยืดขา
เออ
ไม่เอกก็ตี
ลง
ครูทิ้งจับเวลาอยู่ครูทิ้งจับเวลาอยู่
ลังกาเอาหัวจมลงไปอะ พี่แป๊บนึงเดี๋ยว
ลง
ลาดหัวด้วย ทิ้งจับเวลาอยู่
เอา
เอ้ยสูตรเดียวกับกูเลย
เออแล้วก็ยืดขา
แต่ว่ามันน้อยกว่า
อ่ะขยับ
เหยียด
ไม่รู้อะ
มานี่นะ
ขาเหยียดขาเออ
แต่มันไม่เย็นเกินอะเอ้ยแต่มันก็เย็นอยู่
ขยับมานี่ให้อ้วนลุกข้างนู่น
เหยียดขาตัวเองอย่าดิ้นมากเนี่ย
แต่รู้สึกแบบน้ำไม่โดนไข่อะ รู้สึกแบบน้ำไม่
ไป
โอเค
โดนไข่
กำไข่ทำไมวะ
ดีดี
เออ
ดี
ไอหมูมาฝั่งนี้เดี๋ยวค่อยสลับกัน
อ้วนอ้วนเอานู่นแล้ว
แป้ง
ไอหมูหินแล้ว
อ้วนนั่งนี้แล้วก็ยืดไปทางนี้
แป้ง จับไม่รอเลย
ไม่ได้พี่ผมโดนตึง
โดนก็ไม่เป็นไร
เป็นไรมันลงนั่งได้ขนาดพี่อ้ำยังลงนั่งได้เลย
เราอยู่ด้วยกัน
เพชรไปไหนพี่ได้เพชรอ่ะ
เออ ปล่อยมันไปไหนมัน
โอ้ย
เออ
ไม่รู้มันเอาไปอาบน้ำแล้วมั้ง
เออค่อยๆลงเออแหละแช่ไว้นิ่งๆ
เออนั่นแหละ อ๋อ
ประวานลงน้ำ
เออเองอยู่นิ่ง
ทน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 
โอ้ย ไอหมูลงพวกน้ำเต็มเลย
ขาทนได้อยู่
เองอยู่นิ่งเองอยู่นิ่ง
ไม่ไหวแล้ว
เอาเอ้ยทนก่อนทนก่อนเอาขาทนก่อน
เฮ้ย อยู่นิ่งเด้
เอ็งต้องลองตัวเว้ย
สลับกันลงทีละสองคน
ตัวพี่ไม่ไหวเลย
เอ้ยเจอ
เฮ้ย
เอาเอาโอ้โห
ไอ้หมู
ไอ้หมูยิ่งออกข้างนอกโคตรแสบอ่ะ
ไอ้หมู อะไรวะ
โคตรแสบไอ้หมูถ้ามึงออกข้างนอกอ่ะโคตรแสบ
ไอ้หมู
เอ็งดูไอ้ตึงเอ็งดูไอ้ตึงเลยนะ
ลงนิดเดียวเองอะไรวะ
ไอ้ตึงอีกหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
ลงต่อเลยได้ไหมเนี่ย
ฮะ
พี่จ้าลงต่อเลยได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเอ็งรอชุดไอ้แบง
ลง เดี๋ยวกันรอเองสองคน
หนึ่งนาที
เออ
สลับกัน
แสบไหม
แสบเลย
นั่นแหละ เองปวดตรงไหนปวดเมื่อยตรงไหน ฮะเองเอาตรงนั้นแช่ดิ
เอา
ไปไหนพี่
ถ้าเกิดว่าเอาไฟแช็กไป
ครบยังพี่
ลนนี่ไม่ร้อนนะเนี่ย
ฮะ
ครบยัง
เองทนได้ไหมล่ะ
อีก30 วิ
30 วิ
โอ้ย 30 วิ
นะ
หนาว
รอบนี้มันเย็นจริงเย็นจริง
ทำไมผมข้าง
คุณแอบใส่เกลือลงไปปะเนี่ยคุณ
เฮ้ยเองทำไมไม่มีทนเลยวะไอ้หมูฮะ
น้องคุณเอง
ฮะ
คุณแอบใส่เกลือลงไปปะเนี่ย
เอ้ย ขาพี่กับพี่อ้ำประมาณ5 นาทีเลยนะเว้ย
เปล่า
เอ็งเห็นฝรั่งไอ้ฝรั่ง
พี่อ้ำ
เดี๋ยวผมลงขาใหม่เมื่อกี้มันรู้สึกยังไม่ค่อยได้
คนนั้นปะ
เป็นไงบ้างพี่ตอนนี้
เอ็งเห็นคลิปฝรั่งคนนั้นปะที่มันอาบน้ำอะ
เอาพักมา
เปลี่ยน
มันแช่ไม่ได้ไงวะ
เอาลงไปแล้ว
เขาฝึกฝน
ไอ้หมูเดี๋ยวมาอีกนะเองอ่ะ จะได้หายเมื่อย
มาเต้งลงก่อนหยุด นิ่งๆค่อยๆลง
ลงไปน้ำแข็งมันใกล้จะหมดแล้ว
มาล้างน้ำ
นั่งพร้อมกันนะ
ถึงนี่
ค่อยๆนั่ง
เดี๋ยวค่อยล้างน้ำได้ป่ะพี่
ทีชูวันโก
เออวนมานี่ก่อน
อย่าพึ่งดี
เดี๋ยวมันช็อต
เจ๊ จีก่อน หายเลยใครหายเลย
ใครหาย
ใครหายเลย
ไอ้หมูมีก็หาย ไข่ไอ้หมูหาย
เอ๊ะ รอบนี้สบาย
ก็เคยมันก็ปรับ
เออทนไปทนไป
ตัวได้เลย
ทีนี้ขา
แต่ทำไมมันเย็นมือจัง
แล้วตัว
ลงตอนแรกมันก็จะเย็นนะ
ทีนี้ เดี๋ยวรอบหน้า ปั๊บ รอบหน้าเอาขาขึ้นอย่างนี้เอาขาขยับมาแล้วทีนี้เอาตัวนอนลงไป
เอาตัวลงใช่ไหมพี่ เป็นไงขยับไม่ขยับไม่ขยับ
โอ๊ยโอ้
เองเอาขาขึ้นมาดิ
โห
เอาขาขึ้นมาเลย
ใจเย็น
เอาขาขึ้นพาดเนี่ย
เอา
ว้าว
ตัวนอนลงไปคู่เลย
ขึ้นพาดเราเอาตัวนอนไปตัวจะได้สบายแล้ว
มา
ขอทำใจก่อนครู
แปลงด้วย
เอาพร้อมกันมา
เอามือออกก่อนลุกก่อนได้ไหม
ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกเดี๋ยวพี่
เอาขาไม่ต้องลุกเลยไม่ต้องลุกเลยนั่นแหละ
เอา
โอ้โห
นอนลงไป
แปนเออนอนลงไปเลย
นอนลงไปเลย
นอนลงไปเลย
ละไอ้แปลงแล้ว
เอาแขนลงเอาแขนลงเลย
เอาแขนลงแขนลงแช่เลยหน้าลำตัวนั่น
เออ
โอ้ยเย็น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 
ทนก่อน เอาเดี๋ยว
เปลี่ยน
ทีนี้เอาตึงมา
ตึงแล้ว
เอ็งดูตึงเอ็งดูตึง
เอาเลย
อันนี้เราเอาตัวลงเหรอพี่
เอาตัวลง
เฮ้ยมาอีกนะ
เอาตึงมา1 2 3ปึ๊บเอาลงก่อน
ลงอย่างนี้มากูเข้าใจกูเข้าใจมึงแล้วมา
นี่จับอะไร ตึงลงอุ้มลง
รู้สึกมาเลยไหม
เอาไป จับจักรได้ไหม
ถ้าเกิดเอาขาลงยังพอ
อีกนะ
ตรงนี้ใช่ไหม
เอาตัวลงยังพอ
เอาอีกนะอีกนะลงอีกนะ นั่นแหละนอนลงไปเลยตึงนิ่งๆไว้
นิ่งไหมเอา
นิ่งๆไว้
ผมต้องเอาตัวลงไปพรวดเดียวเลย
ได้หมู
ขาลงก็ไม่ได้
เอา
ไม่ก็ลงไปแล้วขาเองไปนู่นเนี่ยขาเองพาดนู่น
ลง
เดี๋ยวพี่ต้าจับขาให้
วันออก
แหละ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
วันออกเลย
ไอ้คุณเด็ก
เออ
เอา
อันนี้ผมทนได้เลย
เอองั้นละ เออ
เออเออเออทนไป
เออละเออนอนลงไปดิ
ไขมัน ตึง
นอนตัวลงไปไอ้ตึงไอ้ตึงลงไป
เอา เห็นว่าครับพอดี
เออ
โต โตมันหนาวอีหลีผมโดดลงมาไหวหัน
จ้า พันดอก จ้าไข่หาย
เออ
เออนอนลงไปหมูนอนตัวลงไปเลยจะได้สบาย
ไอ้ตัวไม่ลงอ่ะตัวไม่ลงอ่ะเออนั่นแหละ
เออปล่อยตัวลงไปเลยให้มันถึงคอเองอ่ะ
ดี
นั่นแหละปล่อยมือนาบลำตัวเองไปกอดคอทำไม
นี่ทำอย่างนี้
เออมือก็เดี๋ยวนั้นไปด้วยเออนาบ
เออ
ไว้เออแหละลงไปในน้ำในมือน่ะ
เอาลงแม่น้ำเลย
เออ มือเองก็เมื่อยอยู่แล้วเอาลงไปเลยแช่ลงไปในน้ำเลย
มือผมไม่เมื่อยมือผมเก่งดี
คนนี้เขาโฟมเขามีไขมันเอาไว้กันความร้อน
ฮะ เออ
ความหนาว
มือผมไม่เมื่อยแล้วคุณ
ไอ้ปั๊บมาอีกนะปั๊บ
ไปไป
มือผมเล่นลมได้
ปั๊บเอาอีก
ปั๊บไปแปลงมาอีกแล้ว
อ้าวอันนี้ผมต้องรู้ยังไง
อืม
โจะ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  ไอ้บ้าทำอะไร
เออแช่ไว้
ไอ้บ้าไม่ใส่กางเกงในสองชั้นเลย
<laughs> มาอีกเออแปลงลงไปเลย
อ้าวผมอ่ะครูครับขอทางหน่อยครับ
ปั๊บเร็ว ขึ้นยัง
แล้วแต่ก็ได้คุณ
เออนั่นแหละเองแช่ไว้ก่อนถ้าเองไอ้ปั๊บเปลี่ยนแล้วเหรอ
แค่แปลงได้เวลาช็อต
เร็วให้มันคุ้มค่าน้ำแข็งครูทิ้งหน่อย
ก็ตัด
เออ
แข็งมาเมื่อกี้นี่
เออ
ไม่รู้นึกว่าไม่ได้แช่
ได้เวลาช็อตแล้ว ช็อตคนเดียว
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดี
แม่น้ำแข็งร้านเนี้ยมันอยู่ก็เย็นผม ตาหายหายอ่ะ
ครูทิ้งสั่งพิเศษมา
เออหนูก็ไม่รู้ว่าร้านมันสั่งหนูไว้วันนี้หนูเมื่อกี้หนูก็แวะสั่งให้ปั๊บ มันเอาตัวลงไหนอะครู มันเอาตัวลงไหนอะเนี่ย
มันเย็นแล้ว
ตัวมันขึ้นอะแต่ว่าไขมันมันขึ้นเฉยอะ
อืม
ไขมันไขมัน
ดูแล้วทำไง
ไขมันไขมันไขมัน
เอาตัวลงมาอีก
วันนี้มีสี่ชั้นละ
อะไรนะ
ไขมัน
ไขมันอะไรวะ เออ
ไขเป็นไข่แล้ว นี่ล้างหน้าหน่อย หน้าก็ได้สดชื่น
เอออย่านิ่งไอ้หมูนั่นแหละ อ่ะ
โอ้ยล้างหน้าทำไมเนี่ย
ปั๊บมาอีกปั๊บเร็ว ปั๊บไอ้แป้งไอ้คนชุดเร็ว เออไอ้ตึงมาอีกเปล่า เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวน้ำแข็งเดี๋ยวมันเจ็บ
ผมพอแล้วครูผมใส่มาเต็มระบบเลย
อย่าเล่นกันฮะ เอออีกชุดหนึ่งนอนลงไปเลย
รอดแขนรอดแขนรอดแขน
เออ เร็ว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 ยุงกัดครูแล้วนี่เร็ว
ไม่คุ้มค่า
เอา
เออ
ไม่ใช่กู30 วิ
ฮะตะกร้าผ้าก็เปียกก่อน
1 นาทีแล้ว ลงไปแล้ว รอลงเลย เร็วแปลงเร็ว
หนึ่ง อันนี้เข้าเลยละเข้าอย่างนี้
นอนเลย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 
แต่ผมมาเก็บตะกร้าผ้าก่อนนะครู
หมูพอละ
เอา
พอยัง
ทำไมต่อ
เออไปเก็บไปก่อนไปเก็บแล้วมาอีกชุดนึงเองมาแช่เลย เองจะได้หายเมื่อย
ผมขอตัวอย่างเยอะนะครู
เออนั่นแหละนอนลงไปเลย
มันต้องบอกมันต้องบอกว่าเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรบีบไม่โคตรเย็นเลย
นอนเลยนอนเลยปล่อยลงไป แป้ง
ครับ
ปล่อยลงไปแบบปั๊บ
ขากูขากู
แล้วน้ำแข็งละลายแล้ว
ในขากูต้องร้องเพลงปั๊บต้องหาเพลงร้องพายุไอ้ตึงยาตึงวิเชียร
ครับผม
ประยุทธ์แก่มาก วิเชียน มาหมอข้างน้ำมาหมอข้างน้ำมาหมอข้างน้ำ
เออน้ำแข็งมันใกล้จะละลายแล้วคุณทิ้งยังไม่เย็นเลยเห็นไหมคุณทิ้งแช่มือยังไม่เย็นเลย
มาหมอข้างน้ำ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 
เออปวดเนี่ย
มาหมอข้างน้ำ
โอ้ยปั๊บยุงกัดเต็มเลย
ข้างน้ำ โอ้ย
ไข่ซ้ายไข่ซ้าย
เย็นเย็น อะไรลุงเอ้ยมันจะขยับดิ
ไอ้พอแล้วพอแล้วไอ้หมูอ่ะไอ้หมูลงไปตึงไปเลยชุดหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวลงขอลงคนเดียว
เออชุดหนึ่งแล้ว
ผมขอล้างตัวนะ
เออล้างตัวกันแล้วลงไปเลย เลยชุดหนึ่งแล้ว
ทำไมมัน
เร็ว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  เดี๋ยวกูทิ้งจะได้ลงมั่งแล้ว เออ
โอ้ยเริ่มหายเย็นแล้ว
เออหายเย็นแล้วไอ้ตึงบอก
แต่ก็หนาวอยู่นะ
เออ ลงไปเลยลงไปเลย
อาทิตย์สองก็หนักอยู่
ก็นอนลงไปเลยดิแล้วเร็ว
ไม่ไหวครู
ผมพอแล้วใช่ไหมครู
เออชุดนี้
ผมไม่ไหวแล้ว
เร็ว
อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำแล้วลืมสบู่
แล้วชุดหนึ่งหมู
เอาเท้าก่อนได้ไหมครูพอดีผมปวดเท้าอยู่
เออนั่นแหละก็นั่นแหละ
เยอะเลย เฮ้ยไปจบ
เออ
ปลาหมอข้างดำ
นอนไปหมูดีแหละ
เล่นปลาหมอข้างดำได้
เอาแขนลาบลำตัวไปดิมันโดนแขนด้วยตึง
ผมไม่ปวดแขนแล้วเนี่ยผมเล่นลมได้เลย
เออ ตึงแล้วตึงแล้ว ลงไปแล้ว
ไอ้ตึงแค่ขาปลาหมอข้างดำเราจะทำตาม
เออตึงแล้ว
ไปแล้วดีกว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
เออ เร็วเดี๋ยว
เราจะทำตาม
เออเห็นไหมมันเย็นเห็นไหมโอ้ย
ตามสัญญา
มันมีแต่ไขมันเลย
ว่าเวลาอีกไม่นาน
กูทิ้งปวดมือเลย
แต่นี้
ตึงลงไปเร็ว
อีกงดงาม
ไม่เอาครู
ตึงแล้วลงไปเร็ว
กับ
เร็วจะได้เสร็จ
เปิดระดับความแรงน้ำก่อน
พอแล้วครู
ฮะ
พอแล้ว
ขาแล้ว
หมูมุดลงไปหมู
ฮะ
มุดเลยเองมุดคนเดียวเลย เออเหลือเองอยู่คนเดียว
ไหนที่ขาไม่ได้นะ
เร็ว
ขาเราไม่ได้อะ
เออ
ส่วนเราขาได้ใช่ไหม
ไอ้หมู
ถ้าขาได้ตัวมันก็ได้เย็นหน่อยได้หน่อย
ที่ผมเห็นถ้าแหกขาแหกขา
ฮะ
เออเอาขา
ขาเองเมื่อยไปก็นั่งในหมูนั่งเออนั่งแช่ขาเลยเอาขาขัดตมาดเลยนั่งขัดตมาดเออนั่งนิ่งๆเลย
ผมเป็นโรค
ผมเป็นโรคขาสั่น
ไม่ได้แล้ว
ฮะ พอยัง ฮะ
น้อง เป็นระบบเลย
โอเค น้ำแข็งละลายพอดีแต่ยังเย็นเออเดี๋ยวกูทิ้งจะได้ลงทีนี้
กูทิ้งลงเลยกูทิ้งลง
เออเดี๋ยวกูทิ้งลงนะ